วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูหมูผัดน้ำมันหอยเห็ดฟางค่ะ ก็มีหมู มีหอม แล้วก็มีเห็ดฟาง แล้วก็มีกระเทียมนิดหน่อยนะคะ ส่วนทัพพีที่เราใช้วันนี้เป็นแบบทัพพีไม้นะคะ ดูก็รู้ว่าใช้มานานมากแล้ว ปลอดภัยด้วยค่ะเพื่อนๆ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ส่วนตัวเราก็จะไม่เจียวให้มันเป็นสีน้ำตาลมากนะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่หมูแล้วมันจะไหม้ค่ะ ให้มันพอขึ้นกลิ่นหอมก็พอค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่หมูลงไปนะคะ ใส่หมูแล้วก็ผัดหมูนิดนึง ส่วนหมูเนี่ยก็จะไม่ทำให้มันสุกมากด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าสุกมากมันจะแข็ง เราจะคนไปให้มันรู้สึกกึ่งสุกกึ่งดิบนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะค่อยๆใส่เห็ดฟางค่ะ เห็ดฟางเพราะว่ามันสุกยากนะคะ เราก็จะใส่ลงไปพร้อมๆกับหมูเลยค่ะเพื่อนๆ เห็ดฟางตัวนี้มันก็จะดูสลดนิดนึงนะคะ เพราะว่านิ่มเอาออกมาจากช่องฟิตค่ะ หลังจากนั้นใส่น้ำมันหอยค่ะ กะรสตามมือเลยนะคะ ตามชอบเลยค่ะ เราก็จะใส่เยอะนิดนึงให้มันเยิ้ม แล้วก็น้ำปรุงรสค่ะ นิดนึง หลังจากนั้นเพิ่มซอสเข้าไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้มีสีสันสวยงามนะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้ค่ะ ซอสหวานนิดหน่อย น้ำปลานิดหน่อย เห็นไหมคะว่าหม้อเดือดปุดๆแล้ว แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็คนค่ะเพื่อนๆ หม้อสังเกตได้ว่าหม้อเราเดือดมากนะคะ คนไปนิดหน่อยให้ผงปรุงรสมันเข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นก็ดูค่ะ ว่ามันโอเคหรือยัง ถ้ามันเริ่มโอเคแล้ว หมูเริ่มสุกแล้ว เห็ดเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ค่อยเริ่มขั้นตอนต่อไปกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้เรารอมาสักพักมันก็เริ่มได้ที่ เราใส่หอมค่ะ เพื่อเพิ่มผักลงไปนิดนึงในอาหารของเรานะคะ หอมเป็นผักใบเขียว แล้วก็คนอีกนิดหน่อยค่ะ ใส่พริกไทยด้วย ตามความชอบเลย เป็นอันเรียบร้อยค่ะ